สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ คลิปนี้นะคะกวางก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่กวางเนี่ยใช้อยู่ในช่วงนี้นะคะ ซึ่งที่กวางหยิบมาพูดเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นครีมซองในเซเว่นนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็สายแบบว่าลองพวกครีมซองอะไรอยู่แล้วเนาะกวางเนี่ยไปหยิบเขามาใช้เนี่ยเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ กวางไปทะเลเนาะแล้วผิวเนี่ยเจอมรสุมหนักมาก วันแรกที่ไปก็เจอพายุวันที่2ก็คือแดดแบบเปรี้ยงมาก ผิวนี่คือ ฉันปรับตัวไม่ทันแล้วเธออย่างเงี้ยมันสิวขึ้นเยอะแบบสิวมันไม่ได้ขึ้นเยอะแต่สิวมันขึ้นแบบ ที่มันเป็นแบบเม็ดใหญ่ๆแล้วมันก็จะทิ้งรอยไว้ประมาณเนี้ยแล้วผิวอ่ะก็มีความไหม้แดด คล้ำแดดด้วยเพราะว่าเจอแดดมาเยอะแล้วเราอ่ะก็เที่ยวแบบสุดไม่แบบได้พกครีมพกกันแดดอะไรไปคือทาแค่ก่อนออกไปแล้วก็ เที่ยวแบบสุดเอาให้สุดไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นกับหน้าอะไรเงี้ยคือไปได้ตัวนี้มานะคะที่ได้ลองใช้จนนี่หมดไปแล้วหลายซองมาก เขาคือ Merci with C Melasma and Dark Spot Serum นะคะตัวนี้ที่กวาง ได้ไปหยิบเขามาลองใช้จากเซเว่นเนี่ยเพราะว่าเขาตอบโจทย์ในเรื่องปัญหาผิวของกวางในช่วงนั้นนะคะคือกวางเนี่ยหลังจากที่ไปใช่ไหมมันจะเป็นสิวแบบเม็ดใหญ่แบบถ้าดูในคลิปก็จะเห็นเลยว่าแบบเม็ดเป้งมากคือแบบ ตรงแบบบริเวณ หน้าเลยอะคือแบบทั้งคางทั้งแก้มทั้งอะไรแบบ เป็นสิวคือแบบเม็ดใหญ่มากพอสิวหายอะมันทิ้งรอยไว้ชัดมากนะคะพวกรอยดำอะ ก็ รู้สึกว่ามันไม่มีวี่แววที่มันจะจางลงอะก็เลยได้ไปลองหยิบตัวเนี้ยมาลองใช้ดูเพราะว่าแบบครีมของเราหน้ามันอาจจะชินแล้วอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนครีมบ้างก็ได้ไปหยิบมาใช้ดูนะคะแล้วมันดีมากกวางจะเล่าให้ฟังว่าผลลัพธ์เนี่ยมันเห็นผลได้แบบ ชัดเจนมากว่ามันจางลงนะคะแล้วคือ เป็นการจางลงที่แบบใช้ระยะเวลาได้ไม่นานอะเดี๋ยวกวางจะมาพูดถึงผลลัพธ์ให้ฟังแต่ว่าเราไปพูดถึงตัวส่วนผสมของ ตัว Merci กันก่อนดีกว่าเพราะว่าตัวนี้เขาก็มีส่วนผสมหลักที่แบบน่าสนใจมากแล้วเขาจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างเดี๋ยวกวางจะพูดถึงแบบคร่าวๆนะคะตัวนี้ Merci เนี่ยเขามีส่วนผสมหลักนะคะก็คือวิตามินซีนะคะคือวิตามินซีนะคะที่ช่วยเรื่องของความกระจ่างใสอันนี้คือเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะวิตามินซีเนี่ยช่วยเรื่องของความกระจ่างใสอยู่แล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ PHA นะคะซึ่งจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเนาะPHA เนี่ยถ้าพูดขึ้นมาเนี่ยหลายคนอาจจะแบบ ไม่คุ้นนะคะว่าคืออะไรแต่ถ้าพูดถึง AHA เนี่ย ก็อาจจะรู้สึกคุ้นเคยมากกว่าเนาะ AHA กับ PHA เนี่ยคือเขาก็เป็นกรดที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเหมือนกันแต่ว่าตัว AHA เนี่ยเราก็จะได้ยินบ่อยๆเนาะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวรอยสิวอะไรอย่างนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวมันดูมีความพวกรอยอะไรอย่างเงี้ยมันดู จางไวมากขึ้นอะไรอย่างนี้ ตัว PHA เนี่ยก็คือเหมือนกับ AHA เลย แต่ว่าเขาเนี่ยจะมีความ อ่อนโยนมากกว่า แล้วก็ลดการระคายเคืองได้มากกว่า AHA นะคะ และอีกส่วนผสมหนึ่งนะคะก็คือแพลงก์ตอนนะคะ ตัวนี้เขาช่วยเรื่องของลดเลือนจุดด่างดำ แล้วก็ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้จักกันดีเลยนะคะ ก็คือวิตามิน B นะคะ คือวิตามิน B เนี่ยเขาก็มีคุณสมบัติเด่นๆเลยนะคะ นั่นก็คือการรักษาความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ และที่สำคัญนะคะเนี่ยคือเขาเคลมไว้หน้าซองอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ย 0% 0% สเตียรอยด์ซิลิโคน แล้วก็พาราเบนนะคะ ชาวผิวแพ้ง่ายแบบเราเนี่ยคือใช้ได้แน่นอนนะคะ เพราะกวางเนี่ยได้ลองมาแล้ว แล้วผิวกวางที่ทุกคนถ้าตามกวางมาก็จะรู้ว่ากวางเป็นชาวผิวแพ้ง่ายที่แค่เปลี่ยน
สถานที่อยู่ เปลี่ยนวิถีชีวิตการเดินทางออกไปเจอฝุ่นเจอแดดเจอลมก็คือ สิวผื่น
ขึ้นแน่นอน ก็เลยเป็นแบบชาวผิวแพ้ง่าย ชาวผิวไวต่อสภาพอากาศแบบกวางนี่คือ ใช้ได้แน่นอนนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าลองมาแล้ว แล้วก็เลย จะมาบอกกัน เราพูดถึงตัวส่วนผสมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวครีมเขาเนาะ ตัวเนื้อครีมเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมที่เป็นแบบ เหลว แต่ว่าไม่ใสนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เขาจะเป็นแบบอย่างนี้เลย คือเนื้อเขาจะแบบมีความขาวๆนิดนึงนะ แบบไม่ได้ใส แล้วก็พอทาเข้าไปเนี่ย มันจะมีความซึมไวแล้วก็ชุ่มฉ่ำแบบนี้เลย เห็นไหม คือตัวครีมเขาอะจะแบบค่อนข้างที่จะเหลวมาก ก็คือใช้เป็นขั้นตอนแรกของการบำรุงผิวได้เลย เพราะว่าครีมเขา เหลวมาก เห็นแบบน้ำมันดูแบบไม่ใสเหมือนคิดว่ามันจะเป็นเจลใช่ไหม แต่ว่าจริงๆอะมันเป็นน้ำที่แบบ เหลวมากอะสามารถใช้ในขั้นตอนแรกของการบำรุงหน้าได้เลย ก็กวางอาจจะชอบเน้นทาเฉพาะจุดนะคะ ก็คือตรงที่มันเป็นรอยสิวใช่ไหม จริงๆคือทาได้ทั้งหน้า แต่กวางจะชอบแบบ
ความสบายใจอะไรเงี้ยก็จะแบบแต้ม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 เฉพาะจุดนิดนึงแต่จริงๆ
ก็คือทาทั้งหน้านั่นแหละ เพราะว่า ตัวนี้เขาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวด้วยเนาะ แล้วก็ทาทั้งหน้าไปเลย แล้วก็ตัวเนี้ยกวางชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่ทาไปบนหน้าใช่ไหม มันซึมเร็วมาก แล้วซึมเร็วไม่พอคืออีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอะ คือมันเป็นสัมผัสที่แปลกมากเลยทุกคน คือกวางอะใช้ไปแล้วกวางรู้สึกว่าหน้ามันดูมีความ เรียบเนียนมากขึ้นหลังทา มันมีความฟีลแบบผิวมันดูแบบนิ่มๆเนียนๆนะมันเป็นสัมผัสที่แปลกมาก แล้วกวางชอบมากเนี่ย พอมาทาพอจับมันแบบผิวมันดูแบบลื่นๆเนียนๆแบบมันเป็นสัมผัสที่แปลกมาก ซึ่งกวางไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะส่วนผสมตัวไหนของครีมเขาอะแต่ว่า มันเป็นสัมผัสที่กวางไม่เคยเจอแล้วมันชอบอะแบบปกติเวลาเราทาครีมมันจะมีความเหนอะๆผิวกับมีความฉ่ำๆผิวนี่ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะมีความ ผิวพอทาปุ๊บผิวมันจะมีความนิ่มๆฟูๆอย่างเงี้ยทุกคนเป็นสัมผัสที่แปลกมากแล้วกวางเอ้ยชอบมากแล้วมันแบบเหมือนแบบผิวมันดูเนียนๆแล้วก็กลิ่นเขาจะแบบหอมมากเลยอะกลิ่นแบบอารมณ์เหมือนกลิ่นที่เราทาแบบพวกเซรั่มที่เป็นวิตามินซีอะกลิ่นประมาณนั้นเลยกลิ่นแบบเอกลักษณ์แบบดีมาก แล้วก็ตัวเนี้ยกวางจะให้ดูรูป before after นะคะ คือกวางอะ ถ่ายรูปตัวเองเก็บไว้ คือจริงๆอะไม่คาดคิดว่าเขาจะช่วย ได้เร็วขนาดนี้ หรือว่าแบบไม่คาดคิดว่าเขาจะช่วยได้ ส่วนตัวกวางอะไม่คิดว่าเขาจะช่วยได้เร็วขนาดนี้ เพราะว่าดูจากรูป before after นะคะ กวางอะ ถ่ายไว้นะก่อนใช้กับหลังใช้ห่างกันแค่6วันนะคะ ห่างกันแค่6วันเท่านั้นนะคะทุกคน แต่คือรอยเนี่ยมันดูจางลงแบบเยอะมาก แล้วผิวก็ดูกระจ่างใสขึ้นด้วย คือมันอาจจะไม่ได้หายไปเลยแบบเฮ้ย6วันหายเลยรอยสิวเนี่ยทุกคนมัน คือความรอยสิวอะมันยิ่งเป็นรอยดำมันยิ่งหายยากนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยตัว Merci เนี่ยเขาช่วยได้ จากรูปที่ดูก็คือห่างกัน6วันเท่านั้น ก็จะเห็นได้เลยว่าแบบ จางลงอย่างเห็นได้ชัดมากๆ แล้วก็ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอะจากที่กวางได้ลองใช้มากวางรู้สึกว่าผิวกวางอะดูแข็งแรงขึ้นมากเลยนะ เพราะว่ากวางเนี่ยต้องเจอแบบว่าสภาเขาเรียกนะสภาพอากาศช่วงนี้เนาะ กวางต้องใส่แมสทั้งวันนะคะ แล้วก็ไหนจะต้องแดดที่มันแรงมาก คือปกติคือ ผิวมันต้องไม่รอดอยู่แล้วอะคือผิวกวางคือเต็มขีดอยู่แล้ว เพราะว่าผื่นต้องมาแน่นอน รอยแดงบนหน้าต้องมาแน่นอน แต่ว่าพอใช้ตัวเนี้ยไป ช่วงอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์2อาทิตย์ที่ใช้มาเนี่ย คือผิวมันดูแข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะว่ากวางเนี่ยไม่มีผื่นขึ้นเลยอะผื่นที่มันเป็นผื่น ตรงหน้าแก้มที่ปกติมันชอบขึ้นอะ มันก็ไม่ได้ขึ้นเลยนะคะอันนี้ก็แบบเพิ่งจะมาสังเกตทีหลังด้วยแหละว่าเอ้าเฮ้ยช่วงนี้ผื่นมันไม่ขึ้นบนหน้าเลยนี่นาก็คิดว่าอาจจะเป็นตัวนี้เพราะตอนนี้ใช้แค่ตัวนี้อยู่แบบว่า เพราะว่าอยากเห็นแบบผลลัพธ์ในหลายๆด้านด้วยนอกจากเรื่องรอยสิว นอกจากเรื่องของความกระจ่างใสอะไรเงี้ยก็อยากเห็นว่าแบบเอ้ยคนที่มันเป็นผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางแบบกวางอะ ใช้แล้วมันจะช่วยได้จริงๆไหมเพราะว่า
เมื่อกี้ตีมือตัวเองอะ <laughs> เจ็บ มันจะช่วยได้จริงๆไหมเพราะว่า
เหมือนตัวผลิตภัณฑ์เขาอะเขาก็พูดไว้อยู่เหมือนกันว่าเขาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวเนาะก็เขาก็ ถือว่าเป็นครีมซองที่ตอบโจทย์ปัญหาผิวได้หลายๆอย่างนะคะแล้วก็ รู้สึกว่ามันโอเคอะกับราคาที่ 59 บาททุกคนมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่น59 บาทเท่านั้นนะคะ กวางรู้สึกว่ามันโอเคมากกับครีมซองที่ราคาแค่ 59 บาทแล้วเขาสามารถที่จะตอบโจทย์ผิวปัญหาผิวของกวางเนี่ยได้มากขนาดนี้สำหรับตัวนี้นะคะเขามีขายในเซเว่นก็ราคาที่บอกไปว่า 59 บาท แต่ว่าถ้าไม่สะดวกไปเซเว่นนะคะ ก็มีอยู่ที่ Eve and Boy Beautrium CJ Express นะคะ แล้วก็หรือถ้าไม่สะดวกอีก ก็อยู่บ้านเฉยๆนะคะ แล้วก็สั่งออนไลน์เอานะคะ ออนไลน์ก็คือตามช่องทาง ของ ตัวแบรนด์เขาเลยนะคะ ของแบรนด์ Merci เนี่ยแบบ Shopee Lazada หรือว่าจะซื้อในของช็อปวัตสัน คอนวีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีก็ไปหาซื้อกันได้ ซึ่งตามช็อปออนไลน์เนี่ยเราก็สามารถซื้อจะเป็นขวดได้เลย เพราะว่าเขาก็มีแบบขวดนะคะ ราคา 490 บาท ก็ไปซื้อกันได้เลยแบบจุกๆเลย เพราะว่าอันเนี้ย คือกวางจะบอกว่าเนี่ยที่กวางใช้อะกวางใช้หมดเร็วมากนะ ที่เป็นครีมซองอะเนี่ย2 อาทิตย์คือกวางใช้ไปแล้ว5 ซองเงี้ย คือเราเอา เงินเนี่ยไปซื้อที่เป็นขวดใหญ่ไปเลย 490 ใช้แบบคุ้มๆไปเลย เพราะว่าเป็นคนที่ทาครีมเยอะมากนะ ทาที่แบบโบกอย่างเงี้ยเวลาใช้แบบ เป็นขวดมันก็จะคุ้มค่ากว่าเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวผิวในช่วงนี้ที่เจอสมรภูมิมาแบบหนักหน่วงนะคะ ว่าช่วงนี้แบบว่าเดินทางบ้างเที่ยวบ้าง ผิวก็ มันก็ต้องโทรมแล้วมันก็ต้องแบบปรับตัวไม่ทันเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ แล้วก็ไปเจอครีมซองที่มันถูกใจก็เลยหยิบมารีวิวนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อยากสงสัยอะไรคอมเมนต์อยากถามอะไร หรือว่ามีเรื่องอะไรอยากพูดคุยนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะค่ะทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ